วันนี้จะไปเที่ยวทะเลนะครับ ต้องกระซิบนิดนึงนะครับผม เตรียมทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวไปถึงนู่น เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่อีกทีนะครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม
วันนี้ไปไหนครับเทน วันนี้ไปไหนครับ วันนี้ไปไหนครับผม ฮะ วันนี้ไปไหนครับผม
ไปทะเล
ไปเที่ยวเลยนะ
ทะเล
ทะเลนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปนะให้ดูกันนะครับผม ไปไหน ที่ชะอำใช่ป่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
อีก 2 กิโลเมตร
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry.